คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่การลองเสื้อผ้าหน้าผมของละครเรื่องผู้กองยอดรักของค่าย Good Feeling ที่ได้เต๋อฉันทวิทย์มาประกบคู่กับมาร์กี้เป็นครั้งแรก และการที่ได้มาเล่นละครด้วยกันกับเต๋อเป็นครั้งแรกทำให้มาร์กี้ดีอกดีใจที่จะได้มีคู่จิ้นคู่ใหม่สักที
พี่เอาขนมมาฝากหนูในกองบ่อยๆนะ ของขนมของขนม
โอ้ยน่าจะเยอะนะครับ
Dessert Warehouse
กันยาที่ผ่านมา
เอามาบ่อยๆ กินฟรี กินฟรี นอกจากได้พระเอกใหม่แล้วยังได้ขนมกินฟรีอีกดีกว่าบอยปกรณ์เป็นสิบเท่า
เอ๊ะ ลักษณะว่าเรื่องคู่จิ้นคงเป็นเรื่องรองแต่เรื่องได้ขนมฟรีจากร้านพระเอกดูจะเป็นเรื่องหลักใช่ไหมคะมากี้อิอิอิเอ
ไว้อิ่มจังตังอยู่ครบ
พี่เอาขนมมาฝากหนูในกองบ่อยๆนะ
ตังอยู่ครบ ไม่ต้องควักสมทบประหยัดงบสบาย
กันยาที่ผ่านมา
เอามาบ่อยๆ กินฟรี
คุณผู้ชมคะในละครเรื่องนี้มาร์กี้ที่รับบทผู้กองชวีพองดูจะไม่ต้องห่วงเรื่อง character เท่าไหร่แต่สำหรับเต๋อที่ต้องรับบทพลทหารพันน้ำสุพรรณอาจจะกังวลใจเพราะละครเรื่องนี้เต๋อต้องรับบทเป็นหนุ่มเสียงเหน่อแถมมาดกวน
ผมพันน้ำสุพรรณมาจากสุพรรณโดยกำเนิดครับผม สวัสดีครับผม ไปก่อนแล้วครับผม ดึงหูได้ ดึงหูได้ พี่ทำขนมสาลี่เป็นไหม ไปทำขนมสาลี่เพราะว่า ตัวพี่เนี่ยพันเนี่ยพันที่บ้านนะทำสาลี่ไง
อ่าฮะ
พี่ก็ต้องไปทำให้เป็นก่อน
แล้วทำเป็นไหมคะมันก็คล้ายๆกับ
มัน คล้ายๆทำขนมทำเค้ก
คล้ายๆกับมาการองที่พี่ทำอะค่ะ
มันไม่คล้ายแต่ว่าก็มีบางส่วนที่เหมือนกัน กวนๆ
ขอเล่นกล้องนิดนึงได้ไหมคะ
กลัว เล่นกล้องเหรอครับ
เล่นกล้องอันนี้
แอะ ดูจากลักษณะแล้วเจว่าเต๋อก็ไม่น่าจะมีอะไรต้องกังวลนะคะน้อง
ตัวฉันเกิดมาเป็นหนุ่มสุพรรณ
คุณผู้ชมคะนอกจากการลองเสื้อผ้าหน้าผมก่อนเปิดกล้องถ่ายทำแล้วการถ่ายรูปในวันนี้ยังเป็นความสนุกสนานของนักแสดงเพราะจะได้โพสท่าตาม character ที่ตัวเองได้ทำการบ้านมา แอะ แต่ละท่าที่โพสต์มา มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับบทที่ได้รับเลย
แล้วก็แล้วก็เอออะไรทุกอย่างเออเออแล้วต้องมือมันแตะ
เออ เออ โดยเฉพาะท่านี้ แอะ รับบทเป็นนักร้องวงบาซูกันหรือยังไงคะทุกคน
โถเอ้ยไหนบอกให้แม่มาขอ ไอเราก็รอรอซะจนอ่อนใจ